ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา สอง ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ ห้า Robux ถึง สิบห้า Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนแก้บั๊กตัวไอเทมฟรีซึ่งเป็นปีกตัว pumpkin นะครับ ที่แต่ก่อนผมสอนแล้วมันไม่มีของฟรีขึ้นมีแต่ badge นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนแก้นะ อย่างแรกให้ทุกคนกดตรง inventory ก่อนนะครับ เมื่อกดมาแล้วให้หาแล้วให้กดตรงคำว่า badge นะครับ จะอยู่อันที่ ห้า เลยนะ นี่นะครับ กดไปเลย เมื่อเรากดเสร็จแล้วเนี่ยให้เราหา badge ของฟรีของไอเทมนั้นนะครับ กดไปเสร็จปุ๊บเนี่ยให้ทุกคนกดตรง สาม จุดนะครับ ปกติมันจะเป็นติ๊กถูกนะให้กด สาม จุด และให้กดคำว่า delete from inventory กด yes นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัวหน้าต่างมันก็จะรีให้เราเห็นนะครับ ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้นะ มันไม่มีติ๊กถูก ให้ทุกคนทำการเข้าไปใน map ตัวไอ้นั่นเลยไอ้ map ที่ว่าผมสอนแล้วมันไม่มีของฟรีขึ้นอ่ะ ก็คือให้ทุกคนเข้าไปใน map ที่ทุกคนนั้นไม่ได้ของฟรี เมื่อเข้ามาแล้วให้เราทำการรอสักพักนะครับ รอให้มี badge ขึ้นมาใหม่นะ โอเคนะครับ ก็ผมเข้ามาใน map แล้วเนาะ ก็รอสักพักนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ badge ก็ขึ้นมาที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็วิธีการแก้บั๊กตัวไอเทมไม่เข้าอวตารก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจ แล้วก็กดซื้อกางเกงด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ